สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งแล้วนะครับ SLV TV งานนี้ก็มาคุยกัน เราเรียกอะไรฮะ SLV เนี่ยเราจะมีนวัตกรรมใหม่
อือฮึ
นวัตกรรมสแกนโรคของโรคสัตว์
โอเค อือฮึ
นะครับ มาแล้วเราก็คิดว่า อันเนี้ยมันเป็นเรื่องใหม่มาก ของวงการสัตวแพทย์ก็ดี
อือฮึ
แล้วเจ้าของหมาเองก็ดี ในคนนี่เราคุ้นกัน
โอ้นานละอือฮึ
เรื่อง เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ไม่ค่อยเข้าใจกัน แต่ CT scan เข้าใจ
เข้าใจโอเค
นะฮะฉะนั้นก็เลยอยากถามอาจารย์ว่า เอ๊ะ ในสัตว์เนี่ยมันจำเป็นต้อง เรามีเอ็กซเรย์ก็ดีแล้ว เรามีอัลตราซาวด์แล้ว
อือฮึ
แล้วยังไม่พออาจารย์เราก็ต้องมี
อือฮึ
CT scan ทำไมอาจารย์
โอเค คือต้องดูความแตกต่างก่อนนะครับว่าในส่วนของตัวเอ็กซเรย์หรืออัลตราซาวด์เนี่ยเวลามองภาพเนี่ยเราจะมองภาพแค่2มิติ เราสามารถแค่กว้างคูณยาวนะลึกบอกไม่ได้นะครับในขณะที่ CT เนี่ยมันเป็นการมองภาพแบบ3มิติ เราตัดนะครับในส่วนของตัวสัตว์เนี่ยเป็นชิ้นๆๆๆเลยนะครับนอกจากนั้นในส่วนของตัว CT เนี่ยจะมีโปรแกรมการสร้างภาพ นะให้ขึ้นมาเลยเห็นเป็นอวัยวะเลยเราสามารถถอดผิวหนังออกถอดกล้ามเนื้อออกถอดโครงกระดูกออกเหลือเฉพาะอวัยวะภายในได้เลย
อ๋ อ อย่างนี้มันทำให้เราสามารถเห็นอะไรที่มันอยู่ลึกกว่านั้นได้
นะ ลึกจากนั้นได้เลยถูกต้องเข้าไปในตัว
ใช่ไหมเช่นในช่องหูนี่
ก็เข้าไปถึงนู่นเลยครับค้อนทั้งโคนเลยกระดูก
อ๋อแล้วพวก
ครับ
เป็นพวกลมชกลมชักนี่
ลมชักก็จะดูว่าตกลงเนี่ยลมชักเนี่ยเกิดขึ้นกับเนื่องจากเนื้องอกในสมองหรือเปล่ากระตุ้นให้เกิดลมชักขึ้นมา
อ๋อเอ็กซเรย์ธรรมดามองไม่เห็น
ครับ เอ็กซเรย์บอกไม่ได้
นะอันนี้นะครับ
นะครับอันนี้บอกไม่เห็นครับเพราะว่าเนื้อเยื่อเนี่ยมันรวมไปหมด นะครับแล้วก็ถ้าดู CT เนี่ยขอบเขตถ้ามองในแง่ของเนื้องอกนะครับสามารถบอกขอบเขตของเนื้องอกทั้งก้อนได้เลยว่าถ้าหมอผ่าตัดจะไปตัดเอาออกเนี่ยจะต้องตัดกินลึกกว้างไปเท่าไหร่เพื่อให้มั่นใจว่าตัดเอาเนื้องอกออกไปเลยหมดเกลี้ยงนะครับ
หรือไปโดนอวัยวะอะไรสำคัญสำคัญนะใช่ไหมอาจารย์ไปโดน
ใช่ครับว่าตกลงไอ้ก้อนเนื้องอกนี่ไปติดกับในส่วนของเส้นเลือดแดงใหญ่ไหมถ้าติดเนี่ยจะไม่ผ่าหรือเปล่าหรือถ้าจะผ่าจะต้องเตรียมการยังไงถ้าเกิดเส้นเลือดแดงใหญ่ฉีกขาด
เนี่ย
นะครับ
โอ้ครับอาจารย์ขอบคุณมากพอเห็นภาพแล้วนะครับ แต่ผมอยากถามอาจารย์นะครับตอนนี้มาถึงว่าเมื่อกี้ CT กับเอ็กซเรย์อัลตราซาวด์แต่ถ้า CT คนกับ CT สัตว์เนี่ยอาจารย์ มันต่างกันยังไงฮะอาจารย์
โอ้มันต่างกันนะครับคือเนื่องจากสัตว์ไม่รู้ภาษานะครับบอกขึ้นไปเตียง CT นอนนิ่งๆในคนก็นอนนิ่ง
อา
นับพุทโธพุทโธ
จารย์ไม่มีประสบการณ์ผมเองเป็นประสบการณ์
ผมเองก็แค่
สดๆร้อนนะครับก็บอกว่าไปทำมาเขาก็บอกหายใจเข้ากั้นใจนิ่ง
ได้เลย ไอ้นิ่ง
นะครับให้นับไปถึง15อะไรเงี้ยนะครับแต่ในสัตว์เราคงสั่งไม่ได้มั้งอาจารย์
ใช่ครับ ไม่ได้ถ้าสั่งได้คงจะสุดยอดแล้วครับ
นั่นฮะ
นะครับต้องเป็นด็อกเตอร์ดูลิตเติ้ล
เอาคนไปจับได้ไหมอาจารย์
ไม่ไหวครับไม่ได้ครับโอ้โหรังสีเอ็กซเรย์มันดูเดือดรุนแรงห้ามเด็ดขาดนะครับ
เขา ว่าจริงไหมอาจารย์ว่ามัน CT เนี่ยมันแรงกว่ารังสีเอ็กซเรย์ธรรมดาเนี่ยถึง100 เท่า
ใช่ครับเพราะปริมาณที่ออกมาใช่ครับ
อ๋อเพราะมันต้องยิง
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ ตลอดเลยครับคือ CT เนี่ยมันจะเหมือนกับเป็นอุโมงค์นะครับในส่วนของไอหัวเอ็กซเรย์เนี่ยปกติก็ทิศทางเดียวใช่ไหมครับแต่ CT เนี่ยมันหมุนรอบตัวเลยรอบตัวคนที่นอนเลยนะครับวิ่งด้วยความเร็วเลยนะครับระหว่างที่วิ่งเนี่ยมันก็มีการปลดปล่อยรังสีภาพแล้วก็มีตัวจอรับภาพอยู่นะครับไปประมวลผลในคอมพิวเตอร์อีกที
เมื่อกี้อาจารย์พูดถึง CT ในสัตว์เนี่ยสั่งนิ่งไม่ได้แล้วจะต้องทำไงอาจารย์
ก็หนีไม่ได้ครับให้มันนิ่งก็ต้องวางยาสลบครับอันนี้เป็นจุดสำคัญที่ต่างจากในคน
อ่าฮะอ๋อเหมือนทำหมันเลย
นะครับ มันทำมันเลย
ก็คือต้องเริ่มมีตั้งแต่
ถูกต้องครับ ตั้งแต่
การตรวจร่างกาย
ตรวจร่างกายตรวจเลือด
อือฮึ
นะครับเสร็จแล้วครับทุกอย่างปลอดภัยนะครับก็ไปวางยาสลบ
อ่าฮะ
แล้วก็ต้องดูด้วยว่าไม่ได้สลบลึกนะครับสลบพอดีพอดีนะครับควบคุมการเคลื่อนไหว
อืม เพราะ CT มันใช้เวลาเท่าไหร่อาจารย์
จริงๆใช้เวลาน้อยนะครับไม่เกิน15นาที
อ่าฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถามว่าถ้าดมยานะครับความปลอดภัยสูงเพราะว่าถ้าเกิดสัตว์หยุดหายใจอะไรไปเนี่ยก็ปิดในแง่ของยาสลบให้ออกซิเจนไปไล่ยาสลบสัตว์ก็จะฟื้นกลับคืนมา
อาจารย์ ผมว่าพูดตรงๆนะฮะขนาดมีเครื่อง CT ได้แล้วจะให้ยาสลบแบบฉีดอีกเนี่ยผมว่า
ไม่น่า
ไม่น่าผ่าน
ผ่านถูกต้องไม่น่าผ่านถูกต้องครับ
ไม่น่าผ่านนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องดมยาสลบนะครับความปลอดภัยสูงสุด
ดมยาสลบใช่ครับ สูงสุดถูกต้องครับ
นะครับไม่ใช่มาก็เรียกว่าตายคาเขียง
ได้ใช่ครับไม่ควรใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นมาตรวจ CT ธรรมดาแล้วตายเนี่ยผมว่ามันไม่คุ้มแต่ว่า
นะ
ก็มีความเสี่ยง
เรามีความเสี่ยง
ก็ต้องมาเพราะฉะนั้นแล้วการอ่านฟิล์มการเอ็กอะไรมันแตกต่างกันไหมอาจารย์นะ
ใช่ครับ ก็จะไม่แตกต่างนะครับในแง่ของภาพเนี่ยรายละเอียดจะเยอะกว่าเอ็กซเรย์ธรรมดามาก นะครับเพราะโดยเฉพาะถ้ามีการฉีดสีเข้าไปด้วยเนี่ย
อ๋อต้องฉีดสีตรงนี้
ต้องมีฉีดสีเข้าไปด้วยคือถ้ามองในแง่ของตัวเนื้องอกหรือมะเร็งนะครับมะเร็งก็จะมีเลือดไปเลี้ยงเยอะเพราะนั้นสีที่ฉีดเข้าเส้นเลือดก็จะไปเลี้ยงไอ้ก้อนนี้เยอะเราก็จะเห็นขอบเขตชัดเจน
อาจารย์แล้วถ้าเกิดผมอยากจะเอ็กซเรย์กระดูกผมเนี่ย
นะ
กระดูกกระเดี่ยวผมต้องฉีดสีไหมอาจารย์
ไม่ต้องถ้าเป็นแค่กระดูกไม่จำเป็น
เพราะอะไรอาจารย์
เพราะว่ามันเหมือนเอ็กซเรย์แหละครับเห็นอยู่แล้วสีขาว
อ๋อสีมันไม่เข้าไปนะอาจารย์
นะครับ สีมันไม่เข้าไป
งั้นไม่ต้องฉีดสีแต
นะครับไม่จำเป็นถ้าดูแค่กระดูก่
ส่วนใหญ่ได้ข่าวว่าต้องฉีดถ้าเราดูเรื่องมะเร็ง
ใช่
นะครับ
ใช่ครับ
อาจารย์แล้วตอนนั้นแล้วตอนอ่านนะอาจารย์
อือฮึ
เหมือนกันไหมครับ
ตอนอ่านนี่ก็คล้ายกันนะครับเพราะว่าหลักการเนี่ยเหมือนคล้ายกัน นะครับเป็นการปรากฏภาพนะครับในแง่ของความแน่นของเนื้อเยื่อ
อืม
ซึ่งแตกต่างกันก็คือกระดูกแน่นสุดนะครับแล้วก็เนื้อเยื่อก็จะแน่นลดหลั่นกันลงมา เพียงแต่อย่างที่บอกนะครับ คือเอ็กซเรย์เนี่ยเราอ่านภาพในรูปของตัว2มิติ ขนาดที่ถ้าเป็น CT เนี่ยมันอ่านรูป3มิติ มันมีความลึกด้วย
อืม อ่าฮะ
นะครับนั้นการอ่านเนี่ยมันจึงเหมือนกับเห็นใช้ตาซูเปอร์แมนส่องเข้าไปเลย นะครับ ตาเอ็กซเรย์อย่างเงี้ยนะครับส่องเข้าไปดูข้างในตับไตไส้พุง
อ๋อ แล้วที่อาจารย์ว่าก็
นะ
มันสร้างภาพได้ก็สามารถหยิบเอาแต่ละชิ้นออกไปได้ด้วย
ชิ้นออกมาได้ด้วยถูกต้องครับ
นะครับโอเค
เอาออกอะไรที่ไม่ต้องการดูเอาออกได้เลยเหลือเฉพาะอวัยวะที่ต้องการดูได้เลย
อ๋อสมมติเราอยากเห็นไอ้ตอนก้อนเนื้องอกก็เอาไอ้ที่บางๆออกไปได้
นะครับ อธิบายออกไปถูกต้องครับ
อ๋อ
นะครับ ซึ่งเอ็กซเรย์ทำไม่ได้อัลตราซาวด์ทำไม่ได้ครับ
นั่นฮะอันนี้นะครับก็
ตรงนี้ครับ
สุดท้ายผมว่าที่แตกต่างกันอีกนิดหนึ่งก็คือว่า ตอนฟื้นนะ
ตอนฟื้น
ต้องรอจนฟื้น
ต้องรอจนฟื้นครับถึงจะกลับแล้วลงได้เลย
ในคนบอกลงได้เลยลงเตียงได้เลยผมโดนเลยครับ
เดินกลับห้อง
ญาติมารับไปเลยเพราะรายอื่นจะเข้า
ครับ ครับ
<laughs> นั่นนะอาจารย์
เรียงคิวกันเก้าอี้ดนตรีครับในครบ
โอเคนะครับโอเคครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ